เขาเอิ้นว่าเมีย เอาเงินไปให้ชายชู้ใช้ คือจั่งมาเปิดพระอบพบนางมโนรา เข้าใจไป จันทโคลบพบนางมโนรา นั่นแหละ เขาเอิ้นว่าเพชรพิณทอง ได้ฉายานี้ได้มาเพราะโชคช่วย เข้าใจเปล่า จำไว้ ได้มายังไงลูก รู้จักไหม เฮ้อ เธอน่ะบิ๊กซุง บิ๊กอาร์ม บิ๊กอังด้วย รู้จักศิลปินแห่งชาติไหมน่ะ เพชรพิณทองน่ะ ได้ชื่อพระราชทานนั่นน่ะ ส่วนชื่อ พระอดิศักดิ์ วรธัมโมน่ะ ก็ได้พระราชทาน ลูกเอ้ย พ่อพิไพ ธานีเนียม เด็กหญิงทิฆัมพร ธานีเนียม เข้าใจหรือเปล่า แล้วก็นางสาวธมลวรรณ ชินเนหา นะ จำไว้นะลูกนะ นะ ชื่อพระราชทานนั่นน่ะ พระอดิศักดิ์ วรธัมโม